แต่ว่านั่งก่อนลูกนั่งก่อน
ซ้อมแล้วแล้ว
วันนี้
พอดีล่ะ พอดี เอ๊อะ
วันนี้เราก็ซ้อมมาได้สองวันแล้วรู้สึกว่ามันก็ไหลลื่นเนาะมันก็โอเค
เริ่มเริ่มเริ่มเข้ากันหลายขึ้นเริ่มมีหมองเล่นหมองกองไปกองมามากขึ้นมันนี่อยากอยากสลับฉากอยู่หรอก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาสลับ
อยากสลับฉาก
เออ
นิดนึง
ถือว่าโอเค
ซ้อมแล้วแล้วนะคะมื้อนี้
ถือว่าหูข้องไปแล้วไปเข้าบ่ต้องจำหนังสือเข้ากันสเป็นข้องดาเข้าไปดาดาแต่ว่าอย่าออกนอกหลายพระเอกหน่อยก็เรียนโอเคทุกคนนางเอกหน่อยก็โอเคแต่ว่านางเอกเรายังไม่มาอ่า
รอลุ้นรอลุ้น
นางเอกเรายังไม่มาอาจจะเป็นยายหวานก็ได้หรือว่ายายบูดก็ได้รอลุ้นรอลุ้น
แล้ว รอรุ่น
รอลุ้นวันนี้เรามีซ้อมเนาะแดนเซอร์สี่โมงสี่โมงเย็นหมอลำแล้วก็น่าจะวันนี้ วันนี้เราก็พักพรุ่งนี้หมอลำเราก็เจอกันเหมือนเดิมบ่ายโมงนะครับพยายามสอบให้มันแม่นอยากให้ทุกคนเบิ่งพยายามจะเบิ่งหนังสือบัดนี้เข้าหูจักข้องมันแหละจำเอาเออเบิ่งฮะ <laughs> พยายามผู้ใดอ่าผู้ใดจำได้ก็บ่ต้องเบิ่งเอาถ้าซ้อมกันแม่นๆแล้วก็ต่อไปแล้วก็นู่นแหละค่อยมาซ้อมกันอีกทีเพราะว่าจะให้แดนเซอร์เขาลุยทีนี้เขาจังนัดกันเข้ามาอีกทีนึง
เป็นแบบนี้กับ
ก็ก็สรุปคือหลังวันที่สิบเราก็ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งทุกคนก็ต้องรอปฐมนิเทศก่อน
อันเพิ่นจ่ายไหมค่ะ
ผู้ใดใจอย่างผ่านเอ้ย
<laughs> บอมแปม <laughs>
หรือไม่งั้นก็
โอเคค่ะเดี๋ยวโอนให้เด้อค่ะ
สอบไปเรื่อยๆพอวันที่สิบจนปฐมนิเทศเสร็จ
อ่า อ่า
แล้วค่อยแยกย้ายกัน
ใช่ก็ปฐมนิเทศเสร็จ
ปฐมนิเทศวันที่สิบครับทั้งวงหนึ่งทั้งวงสองศิลปินทุกคนแดนเซอร์
เดี๋ยวลองคุยกับทางผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งว่าบอลสิว่าจากไหนหรืออะไรยังไงแล้วก็สิว่าเก่งระบอกอะไรสิว่า
เก่งแล้ว
ประมาณนั้น
มันนี้วันที่เท่าไหร่หก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เออเจ็ดแปดเก้าสิบเนาะวันวันที่สิบเนาะจนปฐม
ก็คือเจ็ดแปดเก้านะได้ซ้อมสิบ
สิบปฐมนิเทศ
ซ้อมอีกสองสามวัน
เออแม่แล้วจังแยกย้ายกันเออจังนัดกันเออ
ก็ต้องคุยกันอีกทีหนึ่ง
แล้วก็เรื่องเพลงสิสรุปให้วันที่เก้าที่สิบคือกันว่าใครจะได้ลองโชว์อะไรกับไปทองไปตัดชุดเหตุการณ์บาร์ของเจ้าของเลยแบบนี้
นะ
ประมาณวันที่เก้าที่สิบเนี่ย
มัน แสดงว่าตัวห้องสีซ้อม
มีลุงได้ไปป่ะวันที่แปด
เจ็ดแปดเก้าสิบ
วันที่แปดเออวันที่แปด
เออ
สิบ
เออ
วันที่แปดอาจจะไม่ได้ซ้อมอย่างนั้นเลยเพราะว่าต้อง
ปฐมนิเทศ
เออแปดมินิว่ะลืม
ไป เออ
แปดมินิคอนเสิร์ต
เออ
เอาแต่ละคน
ลืม
ใช่
ไม่ครบบาง
สรุปแล้วก็
ถ้างั้นก็ซ้อมแค่พรุ่งนี้
ที่เจ็ดกับวันที่เก้า
เจ็ดแล้วก็เก้า
เก้าเออ
เจ็ดกับเก้า
ไปกี่คน
สิบปฐมนิเทศ
เอาไหมไปถึงอะไร
ยังไงก็ต้องอยู่ถึงวันที่สิบอยู่ดี
แม้
ต้องซ้อมพรุ่งนี้แล้วก็วันที่เก้าโอเค
ใครได้ไปก็ไปใครไม่ได้ไปก็ มานั่งเรียนนั่งเรียนแต่พี่ว่านี่ได้ไปแล้วแหละ เพราะเขาเขาให้ไปขับรถ
ขับรถผู้จัดการ ขับรถผู้จัดการ
รถบัสรถบัส
รถบัส
เก็ตนะ
จมหนึ่ง
เอาแล้วว่าแล้วว่าไปอะไรแหม
โอ้ยเขาจัด
สรุปว่าวันที่ซ้อมเฉพาะวันที่เก้ากับวันที่เจ็ด
เขาจัด
เปิดเรา
นะคะ เพราะว่า
ให้ไปพ่อในหัวในทาง
วันที่แปดมีงาน
แม่แม่ก็มือแม่
แปด
อยู่มอ
เออเนาะ ก็มี
ปอม
มหาสารคามนะคะ
รายได้
แปม
ขนมกินน้ำเลยเนาะ
วันนี้มีใครไม่มามั่งฮะ ก็มาครบอยู่เนาะ
วันที่
โอเค
มาลุนหมู
ไม่มีใครขาดพรุ่งนี้ก็บ่ายโมงเหมือนเดิมวันนี้ก็
วันที่สิบปฐมนิเทศ
พักผ่อน แล้วก็แดนเซอร์ก็ไปซ้อมสี่โมงแรง นะครับ
ถ้างั้นก็ นิวเจนทุกคนเจอกันเวทีสี่โมงเย็น
อ่า
น้องๆนิวเจนทุกคน
ไปกินข้าว
ไม่เลี่ยนหรอกเพราะว่ากินข้าวอะไรเรา
นะคะมีนัดกันสี่โมงเย็นนะคะ
ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยว
ไม่เลี่ยนไปกินข้าว
วันนี้
ดูแดดก่อนสักนิดนึงอาจจะเลื่อนไป
เออ อาจจะยังหาโมง หาโมงหรือหกโมง
วงใหญ่เขาก็จะซ้อมด้วยเหรอ
วงหนึ่งก็ทุ่มหนึ่ง
เพราะว่าโมงหนึ่งเขาทุ่มหนึ่งเนาะ
ทุ่มหนึ่ง
ถ้างานเท่ากับ
ไปดูเพราะว่า
สี่โมง
ถ้าสันเขาก็เลื่อนไปคันทางเขาที่มีแก้ทาหรือมีอย่างเขาจะเลื่อนไปทาง เขาใส่เวทีแทน
เราเรามีแกะผ้าใหม่ในวันนี้
ไม่รู้เดี๋ยวดูของพี่วัดเหลือกี่เพลง
ชั่วโมงหนึ่งได้ปะวะถ้างั้นหกโมงเหรอ
งั้นงั้นเดี๋ยวสี่โมงเข้ามาเหมือนเดิมแล้วเรียกเพื่อน
เดี๋ยวค่อย
เออ
แล้วเราจะได้เสร็จเสร็จแล้วก็ให้เขา ซ้อม
แมนแมนแมนมันก็มานั่งตลาด
มันนี้มันนี้ก็บอจริงๆมันมันยากอยู่ดิสมองบ่ได้ดอก
เอา อย่างก็ต้อง
เป่า
ฟังนี่ตึมตึมฟังนั้นมาเสียถามมันเป็นยังไงดอก
หลายอย่าง
เนี่ยทำส่วนกันเรามัน
ตอนนี้เพิ่นกำลัง
แม่นมันสวนแน่นอน
ก็เลย
ปรึกษากันเรื่องการซ้อมจุดตรง
จะได้เปิดเพลงก็ได้นับส่วนกันอยู่
เออ
ซ้อมนะคะ เพราะว่า
สติบ่อยู่แท้
สถานที่
ไม่มันก็แค่ ทวนทวนทากับ แกะเพิ่มแล้วมือมืออื่นจังนั่นแกะไม้กับ
สาวน้อย
เก้าโมงนะมา
น้องมี่ ยังมาสัมภาษณ์เลยเด็กๆหน่อยสองคนนี่
เอามาทวนให้ตอนเช้า
หามือสัมภาษณ์
มันไม่ร้อน
เดี๋ยวมื้อนี้สัมภาษณ์
เอาเลยแล้วก็ปล่อย แล้วมาแกะตอนตอนเย็นแค่แบ่งเวลาเอา
น้องหมิวก็ยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะ
จะได้มีอะไรให้เขาทำ
<clears throat> ใครอยากให้หมิวสัมภาษณ์ใครบอกได้นะคะ สัมภาษณ์ทุกคนค่ะพี่น้องค่ะ
วันนี้ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับเจอกันพรุ่งนี้บ่ายโมงจ้า
ขอบคุณค่
อย่าลื อย่าลืม ขยะ คุณนะพวกเก็บ
วันนี้เวรใครนะพี่เวร
ขยะข้างในเก็บของใครของมันใครไม่เก็บกูถ่ายลงกลุ่มเลยนะจ๊ะ เออใครไม่เก็บถ่ายลงกลุ่มนะฮอตดี้กินแล้วเก็บด้วย
เอาเมื่อเมื่อวานเมื่อวานเป็นไงครับเวรเป็นไงครับ
เออ โอเคสะอาดแม่แม่บ้านบอกว่า
ในบ้านย่องเลยเด้อ
คุณบูดบอกว่า
ว่าสิเขาบ่
ลอยคะแนนกูให้ลอยคะแนนเลยเป็นว่า แกแบบว่าแกลงมาแกตะลึงเลยไม่ได้ทำอะไรเลยปกติสิอันถ้วยจานที่กองอยู่ไหนแล้วหลังนะเราว่าอุ้ยคือดีแท้ก็เลยบอกว่ามีแต่น้องก้องกับสกายมาล้าง แต่แต่กูพึ่งล้าง
หนูขันหมอจนมา
น้องพึ่งขัดหม้อน้องพึ่งขัดหม้อ
อะไรนะ
น้องพึ่งขัดหม้อ
ไม่ไม่ถ้าถ้ามัน ถ้ามันเล็กๆน้อยๆเราก็ช่วยกันไม่ต้องแบ่งหรอกช่วยกันก่อนช่วยกันไม่ต้องแบ่ง ถ้าเป็นเวรก็เป็นเวรเป็นกรรมอยู่นะครับช่วยกันบอกกันดีกว่า
เออ
เป็นเป็นกรรม
เพราะว่ามันมันบ่หลายสามสี่ใบหนึ่งถ้วยบางครั้งเอามานะไปล้างหน่อย เอาขอบคุณทุกคนมากพรุ่งนี้เจอกันบ่ายโมงนะครับขอบคุณ
มีนัดกันวันพรุ่งนี้เจอกันบ่ายโมงนะคะ แล้วก็ช่วงข้าวแลงค่ะ เพิ่นก็สิ นัดซ้อมน้องๆแดนเซอร์
อย่าลืมถ่ายคลิปนะอย่าลืมถ่ายคลิป
ฟ้าใสวันนี้ ฟ้าใส
ใครอยากรวยใครอยากปังถ่ายคลิป
มานะ
เออ อย่าลืมถ่ายคลิปใครอยากมีเงินผ่อนรถ
ไปไหนไหม
ใครอยากมีเงินสร้าง
น้อง
จะ
บ้าน
ชาย
ขยันถ่ายคลิป
ไปไหนไหม
วันไหน
เห็นไหมพี่วัดแกถ่ายแกได้
วันนี้
ก็จะรีบไปกินข้าวแล้วก็มาซ้อม
บ้านสามหลังแล้ว
ซ้อมเต้นใช่ไหม
มามาซ้อมเต้นปีกเอา
ใครอยากรวยใครอยากขยันใครอยากให้ถ่าย
มามามาเล่นน้ำบ่ล่ะ
มา
เออมาเล่นน้ำ
คลิป
เหงาไม่มี
กัน
เห็นไหมพี่วัด
เพื่อน
มีบ้านสามหลังแล้ว
มาเต้นเล่นเต้นหัวน้ำกัน
อืม
กลุ่มอะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
ตอนนี้
มาเตรียมส่วน
ออกแบบ
ทีมแดนอะไรนะ
ธนาคารกรุงไทยเอียง
ฮะ
ทีมแดนอะไรนะ
ไปแล้วข้างหนึ่งเอียง
เต็งเล่น
เต้นยัง
หลายหลาย
เต็ง
ทีมยังก่อ
เทคนิค
เต็งเล่นเต็งแดน
ว้า
แตงโมไปผ่ากินเลย
พี่ว่า
เต็งเล่นเต็ง
พี่ว่าจะไปอั่น เปิดบัญชีใหม่แหม
ยังก่อน กินกินแดน
เอาตอนนี้บ่ไปนำกันบ่ หน้าซีเจ ตอนนี้จักโมง
เดี๋ยว เป็นตาจะผ่า
สามโมง
เด็กเล็กเตงก่อนนะ
ถ้าเต้นที่บ่ได้ก็เห็นคุณจะใส่ความนี่นะคุณคือ
สามโมง สามโมงสี่โมงประมาณนี้
เอ้าถ้าเต้นคนอื่นเขาไม่รู้นะ
แม่น ซั้นเราออกไปซีเจก็ได้เดี๋ยวพี่สิออกไปเปิดบัญชีพอดี
อะไรอะไรที่มันแปลกๆมันจะเกิด
เข้าโกสุมพิสัยพู้นล่ะคิดว่า สิได้ไปผู้เดียวอีหลีล่ะไปเปิดบัญชีใหม่
ลองขอขอท่า เตะเล็กเตะ
เงินเหี่ย
หนึ่งสองสาม
เงินเหี่ย
เออ
มื้อแลงเลี้ยงแหน่เด้อ
ไม่ไม่
มื้อแลงเลี้ยงแหน่เด้อเบิดเงินแล้วเงินเหี่ย เงิน ถือมิจฉาชีพ โอ๊ยสูอยากหาย บ๊ายบายครับทุกคน
ก็จะมาซ้อม